สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Lovetaurant และก็ดาราศิลปินสุดพิเศษของผม
สวัสดีค่ะ
เนยเนโกะจัม
เฮ้
จริงๆต้องเป็นพี่อ๋อม
ค่ะ
และพี่อ๋อมเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่หายป่วยก็เลยส่งน้องชายมาแทนแล้วซึ่ง
อืม อ๋อ
happy มากๆ เพราะว่าได้มาเจอกับเนยเนโกะจัมทำอาหารเป็นไหมถามก่อน
เออก็ทำแบบตัวเองกินได้คนเดียว <laughs> คนอื่นกินไม่ได้
จริงเหรอ คนอื่นกินไม่ได้ วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าจะกินได้ไหมมาอัปเดตก่อนเลยดีกว่าผลงานอัปเดตผลงานนิดนึง
ใช่ อืม ค่ะ อืม
มีอะไรบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้เนยกำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ค่ะกับ
ครับ
แจมค่ะ
อ๋อ กับน้องสาว
ใช่ กับน้องสาวค่ะ
ชื่อแบรนด์อะไรครับ
ชื่อแบรนด์ว่า Monster Sister ค่ะ
จะมีเสื้อผ้าในรูปแบบไหน
อืมก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
นะครับผม อ๋อ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานเก่าๆได้ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเห็นเนยเนโกะจัมเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วจากเพลงแรกเลยนะ
ค่ะ ปูเหรอ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ติดหูผมมากนะจริงๆ
มัน10 ปีแล้วนะเพลงเนี้ยใช่10 ปีแล้วนะ
10 ปี ถึงว่าตอนนั้นผมฟังเนี่ยผมตัวเท่านี้เองนะ ตัวแบบตัวน้อยมากเลย เข้าวงการมาได้ยังไง
ก็ เนยเริ่มประกวดอะค่ะประกวดร้องเพลง
อ่า
ใช่แล้วก็คือสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะยังมีเขาเรียกว่าอะไรมันยังมีแมวมองอยู่อะที่แบบว่า
อ่า
ก็จะเป็นแบบคนจากที่บริษัทอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมาตามที่สถานที่ที่แบบประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาดูเอ๊ะชอบคนไหนอะไรอย่างงี้
ครับ แล้วเขาก็เอาเราไป
เห็นเราเป็นฝาแฝดอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบชวนให้เราไปลองออดิชั่นดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบพอดีออดิชั่นผ่านก็เลยโอเคก็เลยทำเพลง
อ๋อ วันนี้อย่างที่เห็นนะครับเมนูของเราเนี่ยเป็นผลไม้ซะส่วนใหญ่นะเราจะทำเกี่ยวกับยำผลไม้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ถามหน่อยว่าเป็นปกติแล้วเป็นคนชอบกินผลไม้ไหม
ชอบค่ะชอบมากเลย
จริงเหรอชอบอะไรกินเป็นพิเศษชอบกินอะไร
อืม ก็ ชอบกินแอปเปิลแตงโมฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
แก้วมังกรก็ชอบเหมือนกัน
สิ่งที่เคยกินแล้วแปลกที่สุดนี่ที่เคยกินมาคืออะไร
ตะภาพค่ะ
ฮะ
ตะภาพ
พูดเป็นเล่น
<laughs> จริง
ขอคำอธิบายว่ารสชาติเป็นไง
ๆคือว่า รสชาติเหรอเนยว่ามัน
อืม
คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารสชาติมันเป็นไงเพราะว่าเขาเหมือนแบบเอาไปผัดเผ็ดอะไรเงี้ยเนยคิดว่ามันน่าจะแบบคงต้องคาวมากเขาถึงเอาไปผัดเผ็ดมากอะไรเงี้ยมันจะแบบแต่
อ่า
texture เนื้อมันจะแบบกรุบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีความนุ่มเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่
แล้ว texture กรุบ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 มีความนุ่ม
อ่ะเรียบร้อย ไม่มีความนุ่ม
แล้วรสชาติอ่ะรสชาติก็อร่อยเหมือนแบบผัดผัดทั่วไป
อืมเหมือนผัดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วแบบ
อ๋อ
คือที่ได้ลองกินนะเพราะว่าคือไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยจะลองพาไปกินอาหารป่า
อ่า อืม
อาหารป่าแล้วอาหารป่าเป็นไงเนยไม่เคยกินอะไรเงี้ยเนี่ยไปสิไปสิพอไปถึงเมนูมีเนื้อตะภาพเนื้อกบ
อ่า
อะไรแบบแปลกๆเต็มไปหมด
คือเป็นอาหารป่าแปลก
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคำว่าเนโกะจัมนี่มายังไงฮะ
คำว่าเนโกะจัมนี่มาจากโปรดิวเซอร์เลยค่ะคือว่าโปรดิวเซอร์เขาถามว่าเขาก็เหมือนถามเราแหละว่าเราชอบอะไร
อืม
แนวไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือเนยกับแจมอะชอบญี่ปุ่น
อ่า
อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับใช่สไตล์ญี่ปุ่นชอบประเทศญี่ปุ่นแนวแบบญี่ปุ่น
ชอบอะไรที่สไตล์ญี่ปุ่น ครับ อ๋อ
อะไรอย่างงี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่าถ้างั้น เราเขาจะตั้งชื่อเป็นแนวญี่ปุ่นส่วนคำว่าที่เป็นเนโกะแล้วก็จัมเนี่ยคือเนโกะแปลว่าแมว
ครับ อ่า
มันเนโกะคือเป็นแมวที่เหมือนเป็นแมวนำโชคของญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ใช่เขาก็เหมือนเอา
อ๋อแมวกวักเหรอ
ใช่อันนั้นค่ะแมวเนโกะ
อ๋อ
อืม
ชื่อเนโกะ
ชื่อเนโกะ
อ๋อคือเป็นที่มาว่าเออเราชอบความเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
แมวเนโกะ ใช่ค่ะ
ไปบ่อยไหมญี่ปุ่น
โอ้ไปบ่อยมากค่ะเพราะว่าเนยเคยไปทำงานที่นั่นด้วย เนยไปทำงานที่นู่นเนยไปออกอัลบั้มมาห้าอัลบั้มแล้วนะ
จริงเหรอหมายถึงว่าออกอัลบั้มที่ญี่ปุ่น
<laughs> เออแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ ใช่เนยไปทำเพลงที่นู่นเนี่ยคือเป็นเพลงของที่ญี่ปุ่นเลยไม่ได้เป็นเพลงที่ไทยแล้วไปที่ญี่ปุ่น
อ๋อคือทำตัวเองเป็นคนญี่ปุ่นไปเลย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
ใช่ไหม
เหมือนว่าเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ก็ดีนะคะกระแสตอบรับแบบดีมากอะติดชาร์ตอะไรอย่างงี้ด้วยอะดีใจมากๆเลย
อ๋อก็ดีนะแล้วพอมาอยู่ที่ไทยก็ยังสามารถที่จะแบบ
ใช่
ได้สานต่อผลงานที่เป็นแนวแนวญี่ปุ่นหน่อยแล้วช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า กระแส กระแสการกินคลีนการเขาเรียกว่า
ค่ะ อา ดูแลสุขภาพอะไรอย่างงี้
รักษาสุขภาพเนี่ยมาแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยตัวเนยเองนะครับ
อืม ค่ะ
รักษาสุขภาพบ้างไหมหมายถึงว่าออกกำลังกายบ้างไหมกินอาหารคลีนบ้างไหมครับ
ก็จริงๆเนยก็กินคลีนตลอดเวลา
จริงเหรอ
อยู่แล้วใช่ค่ะเพราะว่าคือจริงคือจริงๆเนยเริ่มทำแบบนี้ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ที่แบบว่าออกกำลังกายแบบสม่ำเสมออะไรเงี้ยแล้วก็แบบดูแลเรื่องการกินอย่างงี้แต่ว่าจริงๆมันเห็นผลมากนะพอเราไปตรวจสุขภาพเราจะเห็นชัดมากเลยว่าแบบทุกอย่างแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุขภาพเราก็แข็งแรงด้วยคือเนยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองอะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ตอนนี้
ครับ
พอเราแก่ไปเนี่ยมันยากที่จะแก้และการที่เราไม่มีโรคเนี่ยมันก็ทำให้เราสุขภาพดีสุขภาพจิตเราก็ดีเราก็ happy จะทำอะไรเราก็มีแรงแต่ถ้าเราสุขภาพไม่ได้อะต่อให้ใจเราไปแค่ไหนอะ
ครับ
ร่างกายมันไม่ไหวเราก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเนยว่ามันก็เลยเป็นอะไรที่ควรจะดูแล
นี่รู้ไหมว่าช่วงปลายปีนี้เนี่ยในวันที่
ค่ะ ค่ะ
4 ถึงวันที่ 6 มีงานงานหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย เขาชื่องาน Bangkok Gourmet Festival ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเขาเรียกว่าอาหารนานาชนิด
อ๋อ
และก็เชฟระดับมิชลินสตาร์เนี่ยมาอยู่ที่งานด้วย
เชฟระดับมิชลินเลยเหรอคะโอ้
ถูกต้องถ้าใครชอบทานอาหารและชอบทำอาหารเนี่ยควรจะไปงานนี้
ค่ะ
และเดี๋ยวพอเรานะครับราดน้ำยำใช่ไหมฮะ
อืม
ราดน้ำยำเสร็จเราก็จะไปทานกันในช่วงเบรกต่อไปนะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ
และนี่ก็คือผลงานของเราสองคนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยำผลไม้ครับคุณผู้ชมโอ้โห จริงๆแล้วเราก็เก่งเหมือนกันเนาะที่ทำออกมาหน้าตาดีขนาดนี้
ดูไม่เข้าเลย ใช่
นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่รอคอยการ
ค่ะ โอเค
กินครับ
กินค่ะ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมความรักเหรอคะก็ดีนะคะ <laughs> ก็ดีนะคะก็โอเค
ก็ดีนะคะ แสดงว่ามีแฟนแล้ว
มีแล้ว
คบกันมานานยัง
ก็ยังไม่นานค่ะประมาณ5 เดือน
อ๋อ5 เดือน
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ในว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบกำลังปรับเข้าหากันมากกว่าค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่าคืออย่างตอนคบตอนช่วงแรกๆอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็โอเคมัน smooth อยู่แล้วเป็นการคบช่วงแรกแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนเราเริ่มเรียนรู้กันและกันอะไรเงี้ยเรามีหลายๆอย่างที่เราต้องปรับเข้าหากันหลายๆเรื่องของความคิดที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับก็คือสิ่งแรกที่สำคัญคือการปรับเข้าหากัน
อืม ใช
คนที่เป็นคู่กันเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าอะไรจูนกันไม่ได้ก็ต้องมีวันเลิกลาใช่ไหมครับ
่ ใช่ในว่าเรื่องความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญมากไม่งั้นมันก็อยู่ด้วยกันลำบากอะค่ะ
ถูกต้องแอบถาม
แอบถาม
ทุกคนไม่รู้
นี่แอบใช่ไหมคะ
แอบถาม ในหรือนอกวงการ
เป็นคนนอกวงการค่ะ
เอานอกวงการ
ใช่
รู้จักกันได้ไง
คือเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นเพื่อน hang out แต่ว่าเหมือนเคยเห็นเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่แล้วก็แบบมีไลน์อะไรอย่างเงี้ยกันมาประมาณแบบ6-7 ปีแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เคยคุยกันนะคะ
อ๋อแล้วก็เหมือนเวลาประจวบเหมาะด้วยกัน
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วเวลาประจวบเหมาะแบบเนยโสดพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็เนยไปร้านอาหารของเพื่อนแล้วก็บังเอิญไปเจอเขาพอดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือหลังจากนั้นประมาณแบบ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มแบบคุยกัน
คนเนี้ยสเปคเราปะ
คือจริงๆแล้วอ่ะเนยเป็นคนแบบ ไม่ได้เป็น list หรือว่าเป็นแบบสเปคว่าต้องหน้าตาแบบไหนทำงานยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือเนยค่อนข้างที่จะเหมือน ใช้ความรู้สึกมากกว่าเวลาแบบจะคุยกับใครหรือคบกับใครเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเข้ากันได้ไหมเราแบบคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าความคิดเราพอที่จะไปกันได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เนยจะเป็นแบบนี้มากกว่านี่ ถ้าก็น่าจะเป็นเรียกว่าสเปคของเนยคือเหมือน คือเรื่องความคิดถ้ามันจูนกันได้
ความคิดเข้ากันได้แล้วก็เขาเรียกว่ากิจวัตรของตัวเองเข้ากันได้ทั้งสองคน
ใช่ ก็ ใช่แล้วก็แบบเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ทราบมาว่าที่บ้านเนี่ยลูกสาว 3คนเลยใช่ไหมครับคุณพ่อเนี่ยห่วงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ใช่ เขาจะไม่ค่อยแสดงออกว่าเขาหวงแต่ว่า
อืม
เราจะรู้สึกได้ว่าเขาจะมีความแบบหวงเล็กๆแบบว่าแอบแบบ ปากเขาจะพูดว่าไม่หวงแหละแต่เรารู้ว่าเขาหวง <laughs> ใช่
ครับ อืมยังไงยังไงยังไงที่เขาเคยแสดงออกมาที่เราจับได้ว่าเขาห่วง
เขาก็จะเหมือนแบบว่า เวลาเราคบใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามอ้าวคบใครเหรออ๋อเออเป็นยังไงอะไรอย่างงี้พามากินข้าวด้วยกันสิมาเจอกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบอยากเจออยากเจออยากเจอแบบแฟนลูกตลอดเวลาอะไรอย่างงี้แต่เขาก็ไม่ได้ห่วงแบบว่าจนเรารู้สึกอึดอัดอะไรอย่างงี้หรอกเขาก็จะให้ระยะเขาจะเหมือนให้การตัดสินใจว่าถ้าลูกตัดสินใจที่จะคบกับคนนี้ก็จะให้ลองศึกษาดูถึงแม้บางทีเขาเป็นผู้ใหญ่อะบางทีเขาอาจจะดูว่า
อืม
เอ้ยแบบนี้ไม่น่าจะโอเคหรืออาจจะไปไม่รอดแต่เขาก็จะยังให้เราแบบศึกษาเหมือนให้เราแบบ
ครับ
ศึกษาดูอะว่ามันเป็นยังไงแต่เขาจะห่วงคอยห่วงอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ถ้าอยู่เหมือนว่าเป็นเสมือนเป็นหูเป็นตาแต่ว่าถ้าเข้ามามากเนี่ยตัวลูกเองจะรู้สึกอึดอัด
ใช่
ช่วงนี้เนี่ยเราก็ทานของคาวกันมาเยอะแล้วในช่วงถัดไปพี่เอแฟนพี่อ๋อม
ค่ะ ค่ะ
ก็เตรียมของหวานมาให้เราสองคนด้วย
โอเค
เพราะฉะนั้นยังมีท้องอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ยังมีค่ะท้องยังอยู่ค่ะ
โอเค ยังกินต่อได้
<laughs> ยังกินต่อได้
โอเคครับพักสักครู่ครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมในช่วง Lovetaurant ของหวานนะครับวันนี้ผมจะมาทำเป็นเมนูขนมไทยอีกแล้วเช่นเคยก็คือวันนี้ผมทำเป็นขนมเผือก โดยวัตถุดิบที่ผมใช้ในวันนี้ก็มีเผือกซึ่งผมนึ่งมาแล้วนะครับผมกะทิมะพร้าวทึนทึก แป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำตาลเกลือครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย เราจะเอาเผือกที่เรานึ่งเนี่ยเอาเปลือกออกนะครับ เผือกที่นึ่งแล้วเนี่ยเปลือกเขาจะออกง่ายครับบีบก็หลุดแล้ว แล้วก็บีบเขาให้เป็นกระจายกระจายแตกกันให้หมด แล้วเราก็จะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปนะครับ แล้วก็เติมแป้งมันลงไป อัตราส่วนระหว่างแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันก็ประมาณ2 ต่อ 1ครับ ผมจะเติมน้ำตาลทรายลงไปหน่อย เติมเกลือลงไปนิดนึง ระหว่างนั้นผมได้ตั้งตัวน้ำเตรียมไว้จะนึ่ง เดี๋ยวถ้าเกิดมองจริงๆก็ลักษณะคล้ายๆ แป้งแพนเค้กครับ จากนั้นเราก็นำเข้าซึ้งนึ่งครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแต่ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมจะขูดตัวมะพร้าวทึนทึกรอไว้ด้วย แล้ววิธีการตรวจเช็คว่าเขาสุกหรือยังหรือได้ที่หรือยังคือเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับหรือส้อมก็ได้จิ้มลงไปดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ไม่ติดขึ้นมาที่ตัวไม้จิ้มฟันหรือตัวส้อมเนี่ยแสดงว่าสุกแล้วครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาตั้งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
และนี่ก็คือขนมเผือกครับ
ค่ะ ขนมเผือก
พี่เอทำมาให้อย่างตั้งใจสุดฤทธิ์เลย
ค่ะ
ความรักในมุมมองของเนยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่า อะไรไงก็สวยงามดีนะ
ครับ
ในความรู้สึกเนยอะไรเงี้ยเพราะว่าความรักมันก็ทำให้คนรู้สึกดีอะเนยว่าคนเราเวลาจะเหมือนมีกำลังใจหรือจะทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเรื่องของความรักนี่แหละที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราอะไรเงี้ยน่ะ
ครับแล้ว ความรักเนี่ยมีความสำคัญกับเนยมากน้อยแค่ไหน
มันก็เป็นสิ่งสำคัญนะจริงๆความรักกับทุกๆแบบอะไรเงี้ยกับพ่อแม่ก็ต้องเป็นความรักที่สำคัญอยู่แล้วแน่นอนเราก็ต้อง เรารักมากอยู่แล้วแหละ
อืม
ไม่เชื่อว่าใครๆก็เป็นอะไรเงี้ยส่วน
ครับ
ความรัก กับคนข้างกายแฟนอะไรอย่างเงี้ยเนยว่าก็เป็นอะไรที่ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแต่ว่าเนยค่อนข้างที่จะไม่อยากจะ ผูกติดกับความรู้สึกตรงนั้นมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เนยเห็นหลายๆคนอ่ะที่เหมือนให้ความสำคัญมากซะจนแบบพอเวลาแบบว่า ความรักแบบล้มเหลวหรือว่าผิดหวังหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นแบบโหทำอะไรไม่ได้
ครับ ฉันอยู่ไม่ได้แล้วบนโลกนี้
ตื่นไม่ได้นอนกินไม่ได้เลยทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนใจแบบไม่อยู่กับตัวเองแล้วอะไรเงี้ยคือเนยค่อนข้างที่จะแบบ
ครับ
รักแต่ว่ามีระยะห่างอะไรเงี้ยให้ความสำคัญแต่ว่าก็มีระยะห่างให้กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องแบบ
ครับ
ทำถึงกับทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
และความรักที่ FC แฟนคลับมอบให้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นความรักที่เรารู้สึกขอบคุณนะคะเป็นเพราะว่าอันนั้นก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบเขาไม่ได้รู้จักเราส่วนตัวเราก็ไม่รู้จักเขาส่วนตัวแต่ว่าเขามาชื่นชอบเราไม่ว่าจะด้วย ผลงานหรืออาจจะแบบเคยเจอแล้วรู้สึกประทับใจในบุคลิกของเราหรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเนยรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกขอบคุณนะคะที่แบบว่าเอ้ยเขารักเราโดยที่แบบว่าเราไม่รู้จักกันแล้วปลาบปลื้มเราอะไรเงี้ย
ครับ อืม เคยได้ยินไหมคำว่าความรักทำให้คนตาบอด ในความรู้สึกเนยคิดว่าไง
ในว่ามันก็จริงนะความรักทำให้คนตาบอดอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเนยเองอ่ะเนยก็เคยเป็น
อ่า
ที่แบบว่าเรารักเขาจนเรามองไม่เห็นอะไรเลยจนแบบ ไอ้รักที่ทำให้ตาบอดเนี่ยว่าบางทีเหมือนเวลาเราคบใครอะไรเงี้ย
ครับ
ทั้งรักและก็ทุกข์ไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ทุกข์
เราจะไม่เห็นสิ่งที่ถูกต้อง
เราใช่เราไม่เห็นสิ่งที่ถูกต้องแบบว่าปล่อยให้ อีกคนทำร้ายเราเนี่ยดิในว่าเนี่ย
ทำลายความรู้สึกเราไปเรื่อย
ทำลายความรู้สึกเราไปเรื่อยๆแล้วก็ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เงี้ยในว่าเนี่ยคือสิ่งที่แบบตาบอดมากๆที่แบบเราทำไปอะไรเงี้ย
ๆอืม ใช่ แล้วพอโตขึ้นเราจะมองเห็นตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะพอบางทีพอเราคนเราถึงจุดหนึ่งอ่ะพอเราโตขึ้นเราหลุดออกมาแล้วอย่างเงี้ยเราถึงจะเห็นแล้วเราก็เข้าใจคำคำนี้จริงๆแต่ก่อนเราจะไม่เข้าใจเลย
อืม
ทำให้ตาบอดยังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยคนอื่นใครพูดเตือนหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ฟังแม้กระทั่งตัวเองเจ็บเองยัง ไม่สนใจตัวเองไม่คิดที่จะรักตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือยังแคร์อีกคนนึงมากกว่าเราอยู่ดี
ใช่อะไรเงี้ยแต่พอหลุดมาแล้วก็เข้าใจอะผ่านมาแล้วก็เข้าใจคำนี้แหละมันก็เป็นอย่างนี้จริง
ใช่ คือผมได้ยินคำนี้ว่า ถ้าเรารู้สึกว่าใครก็ตามไม่แคร์เราสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราคือเราต้องแคร์ตัวเองให้มากที่สุด
อืม ใช่
ถูกต้องเนาะ
เนยว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคือแล้วในความรู้สึกเนยรู้สึกว่าถ้าเรายังรักตัวเองไม่เป็นดูแลตัวเองไม่เป็นยังไม่แคร์ตัวเองเงี้ย
ครับ
เราจะมีปัญญาดูแลและรักอีกคนนึงได้ยังไงแบบถูกต้องอ่ะมันไม่ใช่รักแบบหน้ามืดตามัวแบบบางคนบอกว่ารักแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม
หวงหึงนู่นนี่นั่นโน่นเนยว่ามันไม่ใช่ความรักมันเป็นความเห็นแก่ตัวที่เรารู้สึกว่าเราขาดเขาไม่ได้
ครับ ฝากผลงานหน่อย
ตอนนี้เนี่ยกำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะกับแจม
อ่า
แล้วก็กับน้องสาวอย่างนี้ชื่อว่า Monster Sister กำลังจะเสร็จค่ะ
Monster Sister จะเปิดที่ไหน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มที่แบบว่าในโซเชียลอะไรอย่างงี้ก่อน Instagram Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้ว
วันนี้โหถือว่าผมมีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่พี่สาวของผมโยนหน้าที่มาให้ผมเพราะว่าผมได้เจอสาวสวยขนาดนี้ต้องขอขอบคุณน้องเนยมากๆนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ
แฟนจะแบบลืม Happy Birthday หรือจะ Happy Birthday ก่อนหลังอะไรเงี้ยเนยยังไม่สนใจเลยเนยรู้สึกเฉยๆอะไร
มันไม่มีผู้หญิงในโลกมันไม่มีผู้หญิงแบบนี้ในโลกครับจริงเหรอ
เงี้ย คือแบบเออใช่เนยเลยรู้สึกว่าเออเราอาจจะเป็นคนแบบไม่ได้โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเขากับแฟนบางทีแฟนยังน้อยใจเลยว่าเหมือนแบ
ครับ
บ บางทีแบบถามจริงเนยรักพี่ปะเนี่ย